มาจากไหนคะ
จากวัดสว่างวงค่ะ
เคยเข้าร่วมโครงการอุบาสกอุบาสิกาแก้วไหมคะ
ยังค่ะครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรก ครั้งนี้เรามารุ่นที่สามเนาะ
ค่ะ
มาเป็นตัวแทนทอดกฐินสามัคคีทั่วไทยสามหมื่นวัดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ที่วัดเคยได้ไหมคะ
ยังค่ะ
ยังไม่ได้ ปีนี้เป็นปีแรกเลยคะ
ปีแรกค่ะ
ตัวแทนนี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อนางงามเพชรหมดหลงค่ะ
ในการในการสื่อสารของวิทยากรเนี่ยเข้าใจง่ายไหมคะ
เข้าใจค่ะ
เข้าใจง่ายในการถ่ายทอด จุดประเด็นของวัดพระธรรมกายหลวงพ่อธรรมชโยเนี่ยท่านมีจุดประสงค์อะไรคะที่จะต้องขยาย บุญกฐินมาสู่ชุมชนบ้านเราเนี่ยค่ะ
จุดประสงค์คืออยากให้ ชายไทยแมนนะคะไปร่วมบวช
โอ้โห สาธุ สุดยอดเลยนะคะ เพื่อชวนบวชของผู้ชายแมนๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ต่อไปนี้จะไปชวนบวชไหมคะ
ชวนแน่นอน
โอ้โห สุดยอดเลย ชวนแน่นอน จะไปชวนกี่คนคะ
ก็ เท่าที่จะหาได้นะคะ
เออแต่ก่อนอื่นก็ต้องชวน ชวนไว้เยอะๆก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เออ ถ้าได้ยินข่าวกฐินสามหมื่นวัดทั่วไทยเนี่ย จะไปร่วมบุญกฐินทุกที่ไหมถ้ามีโอกาสนะคะ
ถ้ามีโอกาสจะไปค่ะ
ถ้ามีกิจกรรมทางวัดพระธรรมกายจะไปไหมคะ
มีโอกาสก็จะไปเหมือนกันค่ะ
โอ้โห สุดยอดเลย อยากจะฝากอะไรไปถึงหลวงพ่อธรรมชโยไหมคะ
ค่ะ ก็ขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่อที่ อ่า มอบ อ่าโครงการอุบาสกอุบาสิกาแก้วรุ่นที่สามให้นะคะ ขอให้ท่าน มี ความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปค่ะ
อยากให้ท่านเอากฐินมาที่นี่อีกไหมคะ
อยากให้ท่านเอามาที่นี่อีกค่ะ
ที่นี่อีก แล้วก็แถวบ้านเราใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
ทราบว่ามาจากอำเภอพิบูลมังสาหารใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีเครือข่ายที่นี่หรือคะ
มีเครือข่ายที่นี่
หมายความว่าคนรู้จักพระภิกษุสงฆ์แล้วก็กัลยาณมิตรเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอเค โมทนาสาธุนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วพบกันนะ โครงการธรรมยาตรา อย่าลืมไปชวนชายแมนๆให้ได้เยอะๆนะคะ โมทนาสาธุค่ะ